หน้าก็วิ่งได้เลย
อาบน้ำ
กลับไปจากสกลก็วิ่งได้แล้วค่ะ
อ้าวอันนี้
อ่
อันนี้เป็น
จะจะจะ
า
ปู่หรือเป็นอะไร
ตามาเยี่ยมบ่อยๆคุณ
ตาเนาะ
อุ้ย
ตา
ดีดีดี
เออใช่
อ้าว
ตัวอย่างที่ดี
ใช่
ตานะค
ตัวอย่างที่ดีต้องสี
อ้าวเร็วเร็วเร็ว
ะ
เทา
ตัวอย่างที่ถูกต้อง
กามกามกาม
อุ้ยดีมามามาทีหลังดังกว่า
ทำไมเขาแบร์
อ่าให้อยู่เย็นเป็นสุขเกิดขึ้นมาแบบเป็นเด็กดี
เอ อเรียนหนังสือเก่ง
อืม
เป็นเด็กดีของพ่อแม่นะ
ๆเนอะเห็นไหม
เออให้เอาดูอาศัยได้ตอนได้นอนตอนอาศัย
ใช่
เอออย่าให้เอานักใจมาเด้อ
กิน กินง่ายโตเร็ววิ่งได้เลยเดินเก่งๆโอ้ยออกมาทางนี้นะนี่
เออ
สวัสดีครับเพื่อนพบกับ วี ที อาร์ พง Channel นะครับวันนี้มาที่ดอนเมือง มาหาหลานนะครับ มาดูการโกนผมไฟหลานนะครับ ว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวเพื่อนตามเข้าไปดูนะครับ พิธี โกนผมไฟเด็ก นะครับ รับขวัญหลานวันนี้นะครับที่ดอนเมือง ตอนนี้มาถึงเรียบร้อยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ วี ที อาร์ พง Channel นะครับช่องน้องใหม่ เพื่อเป็นกำลังใจถ่ายคลิปในตอนต่อไปนะครับ ตอนนี้ก็มาถึงบ้านหลานเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวจะมาดูหลานครับตัวน้อยๆ นี่นะครับ นี่ ดอลล่าใช่ไหมดอลล่าใช่ไหมลูกโอ้ยตื่นละดอลล่า เดี๋ยววันนี้จะทำอะไรเนี่ยพิธีโกนผมไฟนะครับ นี่คุณพ่อนะครับคุณพ่อ โอเคเป็นไงมั่ง <laughs> เป็นไงมั่ง ได้หลานเอ้ยได้ลูกได้ลูก เป็นไงมั่งความรู้สึกเป็นไงมั่ง
ดีใจครับ
อ่าดีใจเนาะ ดูดูดู ยังยังง่วงอีกเหรอ ฮะ
ตื่นเช้าขึ้น
ง่วงอีกเหรอ
สวัสดีค่ะ
นี่คุณแม่คุณแม่เดีย คุณแม่เดีย สัมภาษณ์คุณแม่เดีย
ว่าไงคะ
เป็นไงบ้างความรู้สึก ได้
เหนื่อย
ได้ลูกชาย
เหนื่อย เหนื่อย
เป็นไงบ้าง
ตื่นตื่นตื่นแล้วไม่ยอมนอนตั้งแต่เที่ยงคืน
เป็นตั้งแต่เที่ยงคืนนู่นอ่ะโอ
เที่ยงคืน้ยันตีสาม
วันนี้ทำพิธีอะไรนะ
โกนผมไฟ
โกนผมไฟที่ที่ไหนอะ
ที่ร้าน
ที่วัดหรือที่ร้าน
ที่ร้าน
ร้านไหน
ร้านเนี้ย
อ๋อที่ทำตรงนี้เลยเหรอ
ใช่
ครับสวัสดีครับตกลงไปสกลด้วยกันเหรอ
นี่นะครับ สกลนครมาจากสกลนครนะครับสวัสดีครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับ แย้วอ่ะ
กำลังเดินมา
อันนี้ นี่ครับบ้าน เกิดได้กี่วันแล้วเนี่ย อืม เกิดได้กี่วันละ
วันที่ยี่สิบแปดครบสองเดือน
สองเดือนแล้วเนี่ยเห็นไหม โอ้
ช่วงนี้แม่มาแล้ว
เดี๋ยวเจอตอนโกนผมไฟนะครับ
โคราชเกือบจะติดอยู่ที่สระบุรีอีกนะนี่เออหินกองนะเอาหินกองผ่านหินกองมา
ผ่านหินกองติดเหรอ
เอ อเกือบติดหินกองไว้นะ
อันนี้เป็นคุณยายนะครับคุณยาย
เออ
สภาดารา
อ่ะน้องนิสานิสา
นิสา
นิสาอ่ะนิสาคิดถึงไงน้องนะนะหนูอยากเป็นน้องเลย
ได้น้องเลย
อ่ะขอบคุณค่ะ
โอเคครับขอบคุณครับ
เป็นแล้ว
เดินหาแป้งไม่เสร็จเลยเอานมไม่กินก่อน โอ้โหเยี่ยมนะเยอะ เยอะ
หมดเลยหมดเลย
หลับพอดีเลยมาเลยมาเลย
มามามาเลย
ตอนนี้ก็จะเริ่มพิธีแล้วนะครับนี่ก็จะทำโกบไฟนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายเพื่อน
เท่าไหร่นะ
สองเดือน
สองเดือน
ทำเลยเหรอ
ยังไม่เคยเห็นนะ
อ่าครึ่งแรกครั้งแรกมั้ง
เอลเอลใส่มือยิบผมออกมานะ
คุณยาย
ระวังตัดหนังเด้อนะ
เอาอย่างนั้นเอาอย่างนั้นเลยเหรอ
เอาหูไว้ก่อนนะ
เอานิดเดียวพอ
พอแล้ว
เยอะมากเยอะเอาเยอะมากพี่
เอายายมายาย
คุณยายคุณยาทวด
อย่าด้วยอย่าด้วยถ้ามือสั่นก็เบียร์มา
นะลูกนะ
เป็นทวดแล้วเหรอ
เป็นเด็กดี
เอาเบียร์มา
เธอต้อง
เลย
โอ้ยโอ้โอเคโอเคโอเคอ้าวหนึ่ง
ระวังจะตื่นนะ
สอง เดี๋ยวสามอ่าอยู่เย็นเป็นสุขนะครับเลี้ยงง่ายๆนะครับ
เออ ต่อไปก่อนดิ
มามามา
ดูตัวอย่าง
ดูตัวอย่างที่ถูกต้องเอา
ดูตัวอย่างที่ถูกต้อง ไม่ได้เรื่องเอาตังมาเลยตังมาเลยดูตัวอย่าง
ผมจะผมจะตัดเหมือนกัน
ใช่ใช่ใช่
มืออยู่ไหนมืออยู่ไหน หรือไม่เอาเอา
ตัวอย่างที่ถูกต้อง
เอาเอา นี่
อ่าลุงเงียมนะ ตอนนี้ลุงเงียม คุณปู่คุณตาเงียมคุณตาเสงี่ยม
เราทำไมมันเยอะ
ให้เป็นทหารอากาศเหมือนตานะว้าว
ของเรามันเยอะเยอะได้แบงค์สาม ตื่นนะ
โอ้โห ยกมือบรรทุกรถไปเด้อได้ยี่สิบเลยนะ
โอเค
ไปด้วยเหรอ
นี่นี่โตขึ้นนะต้องเรียน
โตวันโตขึ้นเป็นเด็กดีนะอวยพรให้หลานหน่อย
มา
มา
ต่อคำตอบ
ยายต่อ
เอาเอาให้ ให้ย่าเขาก่อนย่าย่า
คุณย่า
ย่าย่าย่า
แม่ไปไหนแล้วคุณแม่
อ่าอันนี้ก็ตัวอย่างนะ
ตัวอย่างที่ถูกต้องเลย
ย่า
ถ้าถ้าเหลือก็บอกปู่แล้วบอกคืนไปนะ อ่าตัวเล่นตัวเล่นอ่าให้เด็กเด็กดีเด็กดีโตขึ้นเรียนเก่ง อ่า เรียนเก่งลูก โตวันโตคืน มาคราวหน้าก็วิ่งได้เลย
กลับไปเจ็ดสกลก็วิ่งได้แล้วค่ะ
อันนี้เป็นปู่หรือเป็นอะไร
มาเยี่ยมบ่อย
โอ้ย
ใช่ใช่
ๆตา
ตัวอย่างที่ดีก็คือคนเก่า
นะคะ
ตัวอย่างที่ถูกต้อง
กล้ามกล้าม
อุ้ยนี่มามาที่หลังดังกว่า
ให้อยู่เย็นเป็นสุขเกิดขึ้นมาเป็นเป็นเด็กดี เป็นเด็กดีของพ่อแม่นะ
ให้เอาดูอาศัยได้ตอนได้นอนตอนอาศัย
ใช่
เอออย่าให้เอานักใจมาเด้อ
กินง่ายโตเร็ววิ่งได้เลยจริงๆโอ้ยออกมาทางนี้นะเนี่ย
ให้เลี้ยงง่ายๆเป็นเด็กดีนะคะ
ดอลลาร์ดอลลาร์
เดี๋ยวมาคราวหน้าเลี้ยงต้อนรับอีกนะลูกนะ
ค่ะ
เออ
ใจเลยคนจะ
ดีดีดี
เดินทางไกลได้
นี่ป้าป้า
เดินทางด้วยความปลอดภัยลูก
ลุงลุงครับทำพิธี งอแงแล้ว
เขาแข็งแรงเขาแข็งแรง เขาร้องไห้ดังๆ
เป็นห่วงอยู่ก็อยากนอนด้วยแต่เหนียวตัวตัวเก่าแล้ววันนี้ต้อง
อยากให้ตัวอย่างที่ถูกต้องเนี่ย ถ้าตังค์ให้หลานหมื่นนึงเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผม
แล้วต้องโกนใช่ไหม
ต้องโกน โอนมาโอนมา
เดี๋ยว
เออ
ไอเดียตัด
โกนโกนไปก็ได้ อาเราจะทำน้องเหรอรูปเอารูปเอา
อันนี้คุณแม่นะครับ คุณแม่โกน
แม่
ให้
แม่มือมือด้านนี้ไว้ไหนเนี่ยตังค์
ฝากคุณตาไว้ฝากคุณตาไว้
ฝากฝากก็ได้
หลับปุ๋ยเลยอ่ะ
ก็ยังว่ายังไม่ได้ยินเสียงร้องไห้สงสัยมัน จะได้ไหมเนี่ย
หลับดีมาก
แม่แม่รู้แม่รู้
ให้ให้คนที่มีความชำนาญละไปไปโกนผมนะพ่อนะ
ไหนพ่อ
พ่อนะพ่อปูนะ
ตอนนี้ก็ตัดผมเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเป็นพิธีโกน
เขาต้องใส่ไอ้นั่นหรือเปล่า
ให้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 ยาย
ใส่สบู่ด้วยหรือเปล่า
สบู่เหรอ
อันนี้ด้วย
มัน มันต้องใส่สบู่ด้วยหรือเปล่า
อืมใส่น้ำด้วยนะปะ
ใส่น้ำหน่อยสบู่หน่อย
โดนน้ำมันลื่นหน่อย
นั่นเออ
ได้เลย
ไม่งั้นมันจะ
ผงซักฟอก แชมพูแชมพูเด็ก
มีไหมแชมพูให้หนูอ่ะ
ชมพูเด็กมีไหม ใส่สัก
พอรถไปแล้ว
กินกันอยู่ไหนเมื่อคืน
ได้อยู่ไปเอามา
เดี๋ยวกินกันอยู่ไหนเมื่อคืน
กินอยู่นี่แหละเมื่อคืน
กินอยู่เนี่ย
เออพอดีว่าลอง ร้องเพลงมาได้เมื่อคืนกันเลยเบื่อหน่อย
เลิกกันยังโม
เออเลิกกันเอ่อมันสี่ทุ่มนี่แหละ
อืม
ก็โรงแรมใกล้เนาะก็เลยเอออ่ะ
อ๋ออยู่ตรงนี้
The Best Residence
เขาเตรียม คาราโอเกะมาให้ก็ไม่ได้ร้องกัน
โอ้
เดี๋ยวไปแก้ตัวอยู่ที่สกลนคร
อืม
เออ
ไม่ทันขึ้นเครื่อง
เราไม่ทันขึ้นเครื่อง
ไปดูใบ คนอยู่สกลก็ได้ให้
มาลองน้ำเดี๋ยวจะไปเด้อสกลอ่ะ
มันไม่เบื่อถึงเรามืด
ถ้าไม่ติดหลานสองคนก็จะ
นี่ก็คนสกลว่า
ค่ะมารับหลานด้วยกัน
อะไรกัน
ค่ะทำงานด้วยกัน
อยู่ทะเลบ่ครับ
ค่ะ
อยู่ทะเลบ่
บอกค่ะอันนี้อยู่ในเมือง
อ๋ออยู่ในเมือง
ทะเลอันนี้อยู่ในเมืองค่ะอยู่หลังเทศบาล
อยู่หลังเทศบาล
อยู่ตรงมานั่งตรงนี้เลยได้เตี้ยหน่อยนะมันสูง
ที่นะเก้าอี้นั่งมาละมือจะได้ไม่ไหว
ชื่อ
ชื่อผู้ชวนเขาพี่วันแม่เทียมมาเนี่ย
มันนอนอยู่นะคืนนึงเออเรียนบทสะดวกนอนโคราชคืนนึงแล้วไปอยู่เนี่ยแวะรับสระสระบุรีเราว่าอยู่
ไอ้เปรี้ยวไอ้กอย่ามาก็ได้มั้งกอย่าก็มี
ก็ยากก็มีเออ
เออชมพูเด็กน้อย เขาอยู่หรือเปล่า
อยู่กลับไป แล้วแม่หนุนแล้วแม่หนุนไม่มาแล้วแม่หนุนนะ
อาบน้ำมาสิ
แม่หนุนอาบน้ำแล้วมั้ง
กลับมานุ่งไป โหแว่ง
เออ
หัวเน่งมาก
เมื่อคืนร้องไหมตีสามอ่ะ ร้องอยู่
ร้องทุกคืนครับ
ร้องทุกคืนตีสาม
นี่แหละร้องโชว์ยายหน่อย
เออเดี๋ยวคืนนี้หลับมาไม่ร้องหรอกมันยังรถ มาขับรถเลยอ้อมเลยเมืองสกล
กี่โมงคะเนี่ย ถึงกี่โมงคะเนี่ย
เพิ่งจะถึง
เอาเลยครับ
วันนั้นหนูกลับมา
อย่าร้อง
วันนั้นมาถึงตีสองกัน
ตอนนั้นคนออกกี่โมง
บ่ายสาม
บ่าย
โมงเย็นแล้ว
เขาแวะสระบุรี
อันนี้เป็นอ่าซอยห้าใช่ไหมครับ ซอยช่างอากาศ ช่างทหารอากาศใช่ไหม
ช่างอากาศ
ช่างอากาศอ๋อ
ช่างอากาศอุทิศห้า
อ๋อนี่ครับ
สี่ทุ่มเนี่ยแหละของเรา
นี่ช่างอากาศ ซอยห้านะครับ
ลาเลยเด้อลาโอเวลาพักผ่อน
หมดเวลาพักผ่อนแล้ว
อันนี้ก็ลาแล้วเด้อ
ลาพักผ่อนมัน
ตอนนี้จะโกนผมให้นะครับ
ลงไหนลูก
อ้าวร้องแล้ว
ตกใจนะ
จะรอแล้วจะรอแล้ว
โชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อย
จะรอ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 แล้ว
ช่วยกันจับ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 
ผิวก็ดีมากเลยนะผิวอ่ะผิวสวยมาก
ร้องทำไมตอนละ
นี่เดียวครับนี่เดียว อย่าดิ้นเด้
ย่าอุ้มให้
ย่าย่าย่า
มามาย่าอุ้มให้ ย่าเคยเป็นพยาบาลย่าจะล็อกให้
ล็อกไงเออต้องมืออาชีพต้องมืออาชีพ
อ่าน้องจับพระ
เอานมเอานมยัดปาก
น้องรู้นะต้องเอาสร้อย
น้องจับสร้อยน้องจับสร้อยกำสร้อยเลย
ดูหัวดูมือดูมือมือล็อกที่คออะไรไหมล็อกล็อกที่หัวไว้ ดูมือดินะ
ด้วยความชำนาญ
กินกินนมมาก่อนแล้วนะ
ผิวดีมาก อยากก็ได้เป็นจัง กำลังใจ
ผมใหม่สวยๆจะมาแล้ว
เออไปถึงตะโกนผมยาวเฟื่อย
เร็วล่วง
ตัวนี้ไหม
ผมใหม่สวยๆจะมาแล้ว
มันไม่โค้งไม่โค้งไม่โค้ง
ผมใหม่สวยๆจะมาแล้ว
หนูเป็นเด็กดีแล้ว ไปเอาไหม ไม่ได้
ไป
แล้ว
โอเคโอเคโอเค
รีบก็ไม่ได้
คอแข็งแล้ว คอแข็ง
คอแข็งแล้วคอแข็ง
แป๊บหนึ่งลูกแป๊บหนึ่งครับนอน
รอนิ่งๆอย่าไหวลงอย่าไหวจะบาดจะบาดนะ
บวชแล้วนะเราบวชไปนะนะ
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว เดียวนิดเดียว
สบู่ใส่อีก
เดียวนิดเดียวนิดเดียว
สบู่ใส่อีก
เอาละพอแล้วก็คือ
เอ้ยไม่ร้อง
รอเลยรอเลยรอเลยรอ
คือผู้ชวนลุงโจมานำ
โอ้ยขานั้นผมมาละเพราะว่าปลาต้น
ปลาต้นเหร
ปลาต้น
ย่างบ่ได้เหรอ
ซี่โครงหัก
เอ้าเป็นยัง
รถมอเตอร์ไซค์ล้ม
โอ้ย
ซี่โครงหักแล้วก็ ขับเองหรือเปล่าล่ะไม่ไม่สามีขับ เบรกกระทันหันเนี่ยโดดข้ามหัวหัว แต่ว่าหักซี่เดียวแต่ว่าก็ไม่ได้ไม่ได้แทงปอดแทงอะไรนะ นอนโรงพยาบาล
แล้วรอแล้ว
คุณแม่โกนหรือยังคุณแม่
โกนแล้ว
บอก
คุณแม่คุณแม่จะไปเรียนต่อนะครับ คุณแม่ไปเรียนที่จบนะคุณแม่นะ
เรียนเรียนปริญญาโท ต่อมาก็ปริญญาเอกเป็นด็อกเตอร์เลย
กี่ปีแล้วปีนี้
ปีหก
ปีห้า
ปีหกหรือปีห้าเนี่ย
แม่อายุเท่าไหร่ตอนนี้
ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่ คุณแม่อายุยี่สิบสี่
กลัว กลัวบาดหลาน
อืม ไม่มันมีที่กันอยู่โอเคอยู่แต่แต่เป็นแบบใบใบอ่ะน่ากลัว แบบนี้มันมีที่รองอยู่
เออถ้าเป็นใบๆน่ะ
เออแบบดิ้นตึ๊ก กลัวดิ้น
นี่ไว้นี่เหรอเรียน
ค่ะ ก็ไว้นี่เดี๋ยวจะทยอยกลับบ้านแล้ว
ใหญ่จะได้เก่งนะ
น้ำแล้วลูกเดี๋ยวน้ำละ เดี๋ยวลงเสร็จผมเข้าตาเสียบตา
ดูดมือดูดมือลูกดูดมือ
ดูดไม่เป็นไอ้ไอ้เด็กไอ้ลูกแถวสองคนดูดมือตลอดเลยนะ
ต้องปั้นใส่ปากให้เงียบแล้ว
คนนี้คนนี้ทาอะไรน่ะ
ถ้าเอาหมดอะไม่งั้นก็กระโดดกระเด็น
กระดอนนี่แหละไม่เป็นไรหรอกกระดอนนี่แหละกระดอนนี่แหละ
กระดอนกระเด็น
กระดอนกระเด็นเนี่ย กระดอนกระเด็นนี่แหละ
มีมีแต่คนสนใจเนาะมีคนสนใจช่วยเยอะเลย
เอาใจช่วยเอาใจช่วย
ลิสาก็อยู่ข้างๆเรา
ไปไกลๆหน่อยมันจะโดน
จะโดนนะลูก
มันจะโดนแขนย่านะแขนย่าแล้วมันจะมันจะไม่โกนเนี่ย
หัวเหน่งเลย
ได้ได้ได้
อย่าบ่นลูกอย่าบ่นหนูต้องเป็นเด็กดีนะเดี๋ยวนะโกนออกหมดแล้วนะ ไปแล้วนะ
รอแล้วรอแล้วรอกระเดิมเลยทีเนี้ย
ข้างหน้าไม่ยอมออกนะ
มันอ่อนจัด
มันอ่อน
อ่อนมันอ่อน
ไม่ต้องต้องต้องให้โกนทางนู้นมานะจอมขวัญนะเนาะ
ดอลล่าครับโอ้
ให้มันเป็นรอยก่อน ข้างบนให้มันให้มันได้ได้ผมก่อน แล้วก็ไล่มาเรื่อย
แล้วหนุนมาช่วยกันหน่อยสิ
หนุนนิ้วเลย
นั่งยิ้มอยู่นั่นแหละ
มาลุ้นเหนื่อยด้วยกันเหนื่อยใจ
แม่หนุนมาโกนให้หน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวดูให้หน่อย
ตัวตัวบาดอย่างเดียว
ไม่หนุนโกนหน่อย
เขาไม่กล้า
มาแม่หนุนเร็ว
ๆเปลี่ยนมือเปลี่ยนมือ
ยายตุ๋ยดีกว่ายายตุ๋ยให้พยาบาลดีกว่า
หายใจก่อน
เปลี่ยนมือ
ทีเดียวจบ
เรานั่งบ้าน
อ่าอันนี้ให้
ให้นักมวยพักก่อน
ให้คุณหมอให้คุณหมอโกนเอง
พักเหนื่อยพักเหนื่อยก็คนดูเหนื่อยเหมือนกันนะดูก่อน
ลุ้นลุ้น
แม่เตรียมชงนมเลยลูกมีนมมาหรือเปล่า
กินไปก่อนออกไหม
โอ้โหตั้งนานแล้วเป็นชั่วโมงแล้ว
เนี่ย ตกลงนี่ทวดหิวใช่ไหม รู้สึกว่าทวดจะหิว
ทวดจะหิวก่อนหลานเลยอ่ะเลดี้
ทวดหิวแล้วบอกรีบชงเลยหิวละ
อืมไม่ร้องแล้ว
นี่มืออาชีพ
อาชีพ
เก็บรายละเอียดแล้วมืออาชีพพยาบาล
เอายัดเข้าไปลูกยัดเข้าไป
น้องเมื่อคืนเก็บไอ้นั้นเขาเข้าไปหรือเปล่าเนาะ
น่าจะเปลี่ยนกันตอนแรกนะเปลี่ยนกันพุ่ม
ลุงลุง ลุงลุงป้าป้านะครับให้กำลังใจ ยืนให้กำลังใจนั่งให้กำลังใจ อ้าวร้องแล้ว
ร้องไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรยิ่งร้อนยิ่งแข็งแรงลูก อากาศเย็น
โทรมาหาพี่แอลวรับสายนึกว่าแล้วแล้ว
ต้องเปลี่ยนเสื้อให้ลูกเดี๋ยว
เสื้อมาเอาเสื้อ
อ่าตอนนี้ก็ได้เวลา กลับเดินทางกลับสกลนะครับ คันนี้
ไปข้างหน้า
นี่น้องอะไรเนี่ยชื่ออะไร
ลิสา
น้องลิสา
พี่อ่าสวัสดีค่ะน้องลิสาค่ะ
อันนี้ได้เวลากลับบ้านนะครับ
ค่ะย่าเขยค่ะ
ย่าเขย
ว่าอย่างดีเลยนอนอย่างดีเลย
มามาส่งขึ้นรถนะครับ
ย่าทวดย่าทวดมาส่งขึ้นรถ
ย่าทวดส่งขึ้นไม่ได้กลับลงเขาวะ
บอบ้านอยู่กรุงเทพ
อ๋ออยู่
เอาคนโตขึ้นไปก่อนแล้วค่อยรับรับหลาน
ครับ
จ๋ามาขึ้นมาลง
จ๋าขึ้น
เอาไม่ไปป่ะจะอยู่แค่นั้นป่ะ
เอาไปวันเดียวเดี๋ยวพรุ่งนี้มาส่ง
ทำพิธีใช่ไหมมัน
จ้าจ้าจ้าจะทำพิธีเฉยๆเดี๋ยวเดี๋ยววกกลับมาใหม่
ขอให้เดินทางปลอดภัยครับ
จ้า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 
เดินทางปลอดภัยครับผม
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาหากลับมาอีก เอาดอลลาร์
ไปสโมสร
จ้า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 
ไม่ไม่ไม่ได้ไม่กลับไม่ได้พูดไม่กลับนะ ไม่ได้พูดไม่กลับ
เออ
ไม่ได้ไม่ไม่ได้ผัวค่ะทหารอากาศไม่กลับ
จ้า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 เดี๋ยวหาให้เยอะแยะ
เอารถเอารถไหน
พี่ว่าอย่างเงี้ย
รถจะเสียแล้ว
อ่าอ่า
ลงทุนระยะสั้น
จ้าจ้า
ส่งขึ้นรถนะครับ
อ่าส่งส่งละส่งไม้กันนะส่งไม้ ส่งไม้แล้วลูก เออเอาเอาละละแอร์เย็นแล้วแอร์เย็นแล้วไป ส่งอ้อมลงแล้วส่งอ้อมลง
อ่า
ไปด้วยกันไปด้วยกัน
อันนี้เอาไว้
ยายแอลสิไปนอนกับลูกบ่
อ่าคุณพ่อไม่ได้กลับด้วยเหรอ กลับด้วยปะ
พ่อน่าจะไม่ได้ไปด้วย
อ๋อไม่ได้ไปด้วยใช่ไหม
หมดแล้วพ่อหมดแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวลุงอย่างขึ้นทีหลังก่อน
เอารถอะไรมาละตา
เอารถยนต์ครับ รถเก่งผมจอด
โอเค อ่าขึ้นไปถ่ายก็ได้
อ่าเดินทางปลอดภัยนะ ดอลล่าร์มาส่งนะครับ
คิดฮอดทุกคนเด้อ เดี๋ยวทำตาแดง
โอเค
ปอถ้าออกมานั่งที่ปอ
ขึ้นหมดหรือยัง
อ่าตอนนี้ก็ส่งขึ้นรถเรียบร้อยนะครับเพื่อน ก็จะเดินทางกลับนะครับ
ลงมาอ่ะคนมีใครขึ้นไปแทน
ก็จบคลิปเพียงแค่นี้นะครับเพื่อน อ่า ขอให้กดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด subscribe วี ที อาร์ พง Channel ด้วยนะครับเพื่อน บ๊ายบาย